วันนี้ยายพินจะพามาทำ มะขามเปียกเก็บไว้กินนานๆเนาะ อันนี้มะขามที่เราแกะเปลือกไว้แล้วเนี่ยน้ำละลายน้ำเกลือเข้มข้นนะ ปั้นขนาดนี้จ้ะเราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายเรากะกินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอะจ้ะ ไอ้นี่เศษที่อันนี้มันไม่สวยเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆไว้ ลูกเล็กๆเนี่ย มะขามเปียกต้องทำเช้ามืดนะ หลังจากที่ตอนเราแกะตอนไหนก็แกะได้แต่เวลาเรามาทำข้าวปั้นอย่างเงี้ยเราต้องมาทำเช้าๆจ้ะ เพราะว่ามะขามมันจะมีความนิ่มอยู่ ไอ้นี่หลงยายพินยังแกะไม่เสร็จ วิธีการเราก็เลือกขนาดที่เท่าๆกันเนี่ยก็มาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็บีบ ทีละหน่อยละหน่อย ยายพินเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัดนะเนี่ย มีน้ำมูกตอนเช้าเหมือนแพ้อากาศจ้ะ เป็นมาสามสี่วันละ แต่ว่ายายพินไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนกันนะ เหมือนหายใจไม่สะดวกแต่เห็นไหมนะเพื่อนๆดูนะ เมื่อวานยายพินเก็บที่ต้นมาไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่หรอก ไม่ได้ถ่ายไว้คลิปเวลาตอนสอยอะเนาะก็เลยเมื่อคืนมานั่งแกะกินข้าวเสร็จแล้วก็แกะมะขามแกะได้เนี่ย นี่นั่นแกะไว้เมื่อวันก่อนนี่ มะขามถ้าใหม่ๆสีมันจะสวยจ้ะนี่มะขามต้นนี้มันออกหลายรุ่นจ้ะ ถ้าใหม่ๆเวลาเราแกงน้ำแกงสีมันจะสวยเนี่ย มันมันกดไม่ลงใช่ไหมล่ะเราก็เนี่ยเอามือจุ่มน้ำหน่อยๆ อุ๊ยลวกใส่ถุน ไม่ลวกไม่ลวก เอาขาหนีบไม่ได้ <laughs> โอ้ย ความไวยังพอมีอยู่ เราไม่ต้องทำปั้นใหญ่มากจ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มีดฟันโคนมันให้เรียบร้อย ตอนนี้แถวบ้านยายพินขายกันกิโลละร้อยบาทนะจ๊ะมะขามเปียกนะแต่มันจะมีมะขามอีกอย่างหนึ่ง มะขามฝักใหญ่ๆอ่ะที่เขาเรียกมะขามเกษตรอ่ะฝักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเร่อเบ้อเต๋ออ่ะ อย่างนั้นเอามาแกงไม่อร่อยนะมันเปรี้ยวเกินจ้ะ ยายพินไม่ค่อยชอบจ้ะอย่างนี้เขาเรียกมะขาม มะขามขี้หนูมั้งมะขามขี้แมว นี่มะขามอะไรแถวบ้านยายพินเขาเรียกอยู่ ถ้าฝักใหญ่ๆก็จะเรียกมะขามกระดาน แต่นี่มันมะขามอะไรก็ไม่รู้ มันคือพันธุ์พื้นเมืองนี่แหละมันขึ้นเองอะ เพื่อนพยายาม แล้วก็ แกะเม็ดเอามาเรียงเรียงไว้ให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเห็นไหม แกะแกะเปลือกออกแล้วก็มาเรียงไว้แล้วอีไหนดำๆที่ว่ามันออกก่อนรุ่นแรกสีมันไม่สวยอย่างเงี้ย แล้วก็แยกไว้ที่หนึ่งเอาไว้กินก่อน อย่างเงี้ย สีมันไม่สวยเราก็แยกออกแล้วก็เอาแต่แดงๆเอาไว้นะสวยๆนะไว้ ขามใหม่สีสวยนะมันจะต้องสีอย่างนี้จ้ะเนี่ยเห็นไหม ถ้าดำๆมันจะไม่น่ากินจ้ะเวลาแกงแล้วน้ำแกงมันจะสีไม่สวย กลับกลับไปขนาดนี้ ตอนนี้มะขามไม่นี่ดอกใหม่มันเริ่มเริ่มออกดอกใหม่แล้วจ้ะ ดอกมันเอามาใส่ต้มปลาก็อร่อยนะ ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนแก่ๆเขา บางครั้งเพื่อนๆดูคลิปยายพินอาจจะ ทำไมมันเสียงทืดๆบางครั้งยายพินก็เป็นแบบแพ้อากาศอะจ้ะ มันน้ำมูกมันจะไหล ดูไหม ยายพินก็ลื้อเลยเนี่ยสวยจังไหมเนี่ย ทำไว้ใช้เองจ้ะไม่ได้ทำขายหรอก ไม่มีเวลาจ้ะแล้วมะขามมันก็มีไม่มากจนเกินไป เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนเนาะ ออกมานั่งกินกาแฟตอนเช้าแล้วก็ ถ่ายคลิปมะขามให้เพื่อนๆดูด้วยจ้ะ ยายพินจะบอกว่าทำไมต้องใช้ในน้ำเกลือผสม ไอ้นี้จุ่มมือเพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้น้ำเกลือแล้วใช้น้ำทำเปล่าธรรมดาจะทำให้มะขามลาจ้ะนี่เราก็ต้องใช้น้ำเกลือเข้มข้นจ้ะเนี่ยเวลาจุ่มมือไว้แตะอันเนี้ย บางที่เขาก็เอาเกลือป่นโรยๆหน่อยนะ แต่ยายพินไม่ได้เอาเกลือป่นโรยหรอกจ้ะยายพินเพราะยายพินเอามะขามแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว ที่เขาทำขายเขาจุ่มน้ำจนแฉะเลยจะให้ได้เพิ่มน้ำหนักมะขามอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหม ที่เราซื้อมาจากตลาดนะมันจะเป็นแฉะๆแย่ๆอันเนี้ยอย่างนั้นเขาจุ่มน้ำจนแบบน้ำพรมเยอะจะเพิ่มน้ำหนักมะขามที่มันแห้งๆอ่ะจ้ะ แต่ถ้าเราทำเองอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ต้องแล้วจ้ะเราจะเราต้องมาทำตอนเช้าๆอย่างเงี้ยมะขามจะมีความนิ่มมันมันอยู่แล้วเนี่ย ก้อนหนึ่งเราก็ได้มื้อหนึ่ง ถ้าเราทำใหญ่มากก็เวลากินเราก็ต้องปีกอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามันบีบไม่ลงแล้วก็เอามือจุ่มน้ำหน่อยหนึ่ง งั้นยายพินก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ